สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวณัชฎากรรอดแก้ว ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาการศึกษาภูเก็ต สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา การฝึกและการจัดการกีฬา จากสถาบันราชภัฏภูเก็ต ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอลของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 2 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยา โรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 653 คน ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นในชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/1และปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ชั้นปีละ 2 ห้องเรียน จากการทำวง PLC ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และปรึกษาพูดคุยกับครูผู้สอนกลุ่มคนอื่นๆ ในกลุ่มสาระ จึงได้พบว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ยังไม่มีทักษะพื้นฐานทางด้านกีฬา เนื่องจากรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบการให้นักเรียนรู้จักการเคลื่อนไหวขั้นเบื้องต้นและรูปแบบต่างๆ จึงทำให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาที่ผ่านชั้นขึ้นมาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ยังไม่มีทักษะพื้นฐานของกีฬาและยังไม่รู้จักกีฬาเท่าที่ควรนะคะ จุดเด่นของนักเรียนโรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยาคือนักเรียนรักในการออกกำลังกาย โรงเรียนเป็นจุดบริการของชุมชน ในการเป็นสถานที่ออกกำลังกายในยามเย็น มีบุคคลที่อาศัยอยู่ในชุมชนและละแวกใกล้เคียงเข้ามาทำกิจกรรมในทุกๆวัน เช่น กิจกรรมแอโรบิก กิจกรรมโยคะ กิจกรรมกีฬาประเภทต่างๆ เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นจะได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วเป็นอย่างดี องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจัดกิจกรรมฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนในเขตตำบลเกาะแก้วในทุกๆตอนเย็น โดยในการฝึกซ้อมในแต่ละวันนั้นในแต่ละครั้งจะมีนักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่มีความรู้ระดับแนวหน้า ระดับนักกีฬาทีมชาติเข้ามาฝึกซ้อมให้เป็นระยะระยะ จากการพูดคุยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถ เช่น หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้อำนวยการโรงเรียน ดิฉันจึงตัดสินใจใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เนื่องจาก นักเรียนมีปัญหาการเคลื่อนไหวร่างกาย และนักเรียนยังไม่มีทักษะพื้นฐานของกีฬาต่างๆ จึงเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนานักเรียนโดยการใช้กีฬาเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนก็คือกีฬาแชร์บอลในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริงทำซ้ำๆจนกลายเป็นทักษะที่ติดตัวนักเรียน โดยกระบวนการลงมือปฏิบัติจริงนั้น มีครูผู้สอนเป็นเพียงโค้ชเป็นเพียงพี่เลี้ยงที่คอยให้คำแนะนำแก่นักเรียน โดยในการใช้ทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ 3 ทักษะมีดังนี้ 1. ทักษะกระบวนการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงด้วยตนเอง เพราะนักเรียนลงมือปฏิบัติจริง มีเพียงครูผู้สอน เป็นเพียงโค้ชที่คอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือนักเรียน 2. ใช้ทักษะการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ผู้เรียนที่มีทักษะที่อ่อนกว่า เปิดใจยอมรับ การสอนจากเพื่อนที่มีทักษะที่เก่งกว่า มีความมุ่งมั่นและตั้งใจฝึกปฏิบัติพัฒนาให้มี โดยมีครู ได้ดีกว่าการที่มีครูสอนสำหรับนักเรียนที่ยังไม่กล้าที่จะให้ครู ให้คำแนะนำนะคะ ทักษะที่ 3 ก็คือทักษะในรูปแบบของการใช้สื่อออนไลน์นะคะคลิปวิดีโอประกอบการสอนให้กับนักเรียน โดยคุณครูจะมีช่องทางในการ ส่ง คลิปวิดีโอการสอนและรูปแบบการจัดกิจกรรมนั้นๆ ลงไปใน YouTube ในช่องทางของคุณครู ซึ่งคุณครูจะบอกให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม ได้ด้วยตนเองนะคะ กิจกรรมในการเรียนรู้ครั้งนี้ครูผู้สอนใช้กระบวนการแบบ 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นเตรียมการ นะคะ การเตรียมการก็คือเตรียมร่างกายและจิตใจของผู้เรียนให้เตรียมพร้อมในการเรียน ครูผู้สอนจะคอย พูดคุย กับนักเรียนให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความพร้อมที่จะเรียนเพิ่มมากขึ้น ขั้นที่ 2 ขั้นอธิบายสาธิตครูจะอธิบายและสาธิต ให้นักเรียนได้ดูได้รู้ได้ดูทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอลในทักษะต่างๆ และสาธิตให้นักเรียนดูพร้อมกับยกตัวอย่าง ถึง ทักษะที่จะมีการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติ ครูจะนำก่อนที่จะฝึกลงมือฝึกปฏิบัติ คุณครูจะนำนักเรียน อบอุ่นร่างกายเพื่อให้นักเรียนได้ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะและมีข้อตกลง โดยการใช้สัญญาณนกหวีดและบอกถึง โทษของการ บอกถึงโทษและอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้ในการฝึกซ้อมในการเล่นในการเรียนในชั่วโมงนั้นๆหลังจากนั้น ขั้นตอนที่ 4 ขั้นนำไปใช้ครูผู้สอนจะให้นักเรียน ฝึกลงมือฝึกปฏิบัติ ในทักษะ ที่เราจะเรียนในชั่วโมงนั้นก็คือทักษะของการรับส่งลูกสองมือระดับอกโดยครูผู้สอนจะสาธิตให้นักเรียนดู2ครั้งหลังจากนั้นครูผู้สอนจะ แบ่ง นักเรียนออกเป็นจับคู่ออกเป็นนักเรียน เป็นคู่ๆโดยการเรียงตามลำดับความสูงเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และการเหลื่อมล้ำระหว่างความสูงของนักเรียน นะคะหลังจากนั้นคุณครูก็ให้นักเรียนฝึกตามขั้นตอนรูปแบบที่คุณครูได้จัดวางไว้เมื่อนักเรียนฝึกไปสักระยะหนึ่งคุณครูก็จะส่งสัญญาณให้นักเรียนหยุดเพื่ออธิบาย ถึง จุด ที่นักเรียน บางคนยังทำไม่ได้และเพิ่มเติมให้กับสำหรับนักเรียนที่ฝึกซ้อมได้แล้ว หลังจากนั้นคุณครูจะส่งสัญญาณให้นักเรียน เล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งประมาณ10นาทีครูจะเรียกนักเรียน อีกหนึ่งครั้งแล้วจะแบ่งเป็นชุด ฝึกที่มันเพิ่มขึ้นจำนวนคนเพิ่มขึ้นจาก2เป็น3คนหลังจากนั้นคุณครูอธิบายสาธิตให้นักเรียนดูอีกหนึ่งรอบเมื่อนักเรียน สาธิตเมื่อนักเรียนได้ดูเสร็จแล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนแยกย้ายกันไปฝึกในรูปแบบของผู้เล่นแบบ3คน เมื่อฝึกไปสักระยะคุณครูก็จะเป่าสัญญาณนกหวีดหยุดอีกหนึ่งครั้งเพื่ออธิบายและแก้ไขปัญหาให้สำหรับนักเรียนที่ยังฝึกไม่ได้ยังมีจุดอ่อนยังมีจุดแก้ไขหลังจากนั้นคุณครูจะส่งสัญญาณนกหวีดให้นักเรียน ฝึกปฏิบัติอีกครั้งเมื่อใกล้จะหมดเวลาสำหรับการเรียนในชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะเป่าสัญญาณนกหวีดเรียกให้นักเรียนกลับมารวมตัวกันนั่งเป็นแถวเพื่ออธิบาย เพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากนักเรียนได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วคุณครูก็จะสอบถามซักถามให้นักเรียนแต่ละคนบอกถึงข้อดี บอกถึง ข้อดีที่นักเรียนบอกถึง จุด เด่นที่นักเรียนทำได้ดีในวันในทักษะ ในวันนั้นและข้อควรปรับปรุงในทักษะที่นักเรียนยังทำไม่ได้ดีเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะ พูดคุยกับนักเรียนและอธิบายถึงการเรียนในชั่วโมงต่อไปจนตลอดจนจบคาบเรียน หลังจากนั้นคุณครูก็จะปล่อยให้นักเรียน แยกย้ายกลับไปเรียนในชั่วโมงถัดไปสำหรับ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอ แรงบันดาลใจ ประเด็นท้าทายไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ